สวัสดีค่ะจำเสียงกันได้ไหมคะไมค์ค่ะจากสะใภ้ตุรกีนะคะมีนาเองวันนี้ค่ะชวนกันมารีดครัวซองกันค่ะแต่ว่าสูตรต้นฉบับนะคะของแท้และดั้งเดิมสืบเนื่องมาจากลูกชายอยากกินก็เลยต้องทำ จะบอกว่าจริงๆแล้วครัวซองเนี่ยมันทำไม่ยากหรอกค่ะเขามีทริคของเขามีนาจับทริคได้แต่ว่าเป็นทริคฉบับแม่บ้านอย่างมีนานะคือคนที่ทำขนมปังมานานแล้วก็จับทริคแบบบ้านๆได้ค่ะขนมปังก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เป็นชั้นแบบนี้ทำได้ไม่ยากและขอให้ดูให้จบจะบอกหมดเลยค่ะว่าเอาไปแช่แข็งได้ไหมหรือเอาไปแช่ช่องเอ่อตู้เย็นธรรมดาหรือจะอบเลยดีทำยังไงออกมาเป็นยังไงเคล็ดลับของเขาคืออะไรทำไม่ยากค่ะอยากให้ลองทำกันดูค่ะว่ามันอร่อย
นมค่ะ นมอุณหภูมิห้องนะคะ นมรสจืด นมกล่อง นมโรงเรียน นมอะไรได้หมดนะคะ ใครบอกว่าใช้นมสตรอเบอรี่ได้ไหม ใช้นมหวานได้ไหม ถ้าชอบรสชาติก็ใช้ได้ค่ะ นะคะ ครึ่งถ้วยตวง น้ำหนักนะคะ ชั่งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว บางคนอาจต้องการน้ำหนักที่เป๊ะๆ เสร็จแล้ว น้ำค่ะ น้ำเปล่าเนี่ยนะคะ น้ำก๊อกเนี่ย อุณหภูมิห้องปกตินี่แหละค่ะ ก็อีกครึ่งถ้วยตวงนะคะ ใส่ลงไป น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายขาวปกติค่ะ คราวนี้คืออย่ามาเพิ่งดิ้นสูตรนะ เพราะว่า มันเป็นสูตรมีชาติตระกูลนะครัวซองเนี่ย สามนะคะ สามช้อนโต๊ะ คืออยากได้รสชาติหวานน้อยลง ก็ไม่ต้องใส่ ใส่แค่สองช้อนโต๊ะพอ คราวนี้มีนาจะใส่เกลือค่ะ เกลือป่นนะคะ หนึ่งช้อนชาครึ่ง ยีสต์ใส่ไปเลย สองช้อนชาเหมือนเดิมค่ะ มีนาใช้ Active Dry Yeast นะคะ ใส่ไปเลย สอง วิธีเก็บยีสต์เก็บยังไงคะ เนี่ยค่ะ พอใช้เสร็จแล้วนะคะ พับถุง พับแค่นี้ ใส่ตู้เย็นช่องธรรมดา เรียบร้อยค่ะ คน คนทุกอย่างให้เข้ากัน จบแล้วเติมแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ประมาณสามถ้วยตวงหรือ หรือนะ หรือแป้งขนมปัง ปกติใช้แป้งขนมปังครึ่งหนึ่ง แป้งสาลีครึ่งหนึ่งได้ งวดนี้ต้องร่อนนะคะ ขอร่อน ทำไมร่อนแป้งคะ มันคล้ายๆกึ่ง กึ่งเค้ก กึ่งขนมปังอ่ะ มันต้องร่อนอ่ะ เนื้อครัวซองเขาจะได้เบาขึ้น อย่าลืมนะ มันไม่ใช่สูตรปกติทั่วไปนะคะ มันเป็นสูตรที่มันมีมานานแล้ว อย่างที่บอกมันเป็นสูตรมีชาติตระกูล เพราะฉะนั้นอย่าไปเปลี่ยนสูตรเขา เราแค่เจริญรอยตาม มีนาใช้แต่แป้งสาลีอเนกประสงค์อย่างเดียวนะคะ เพราะว่ามีนาไม่มีแป้งขนมปัง เพราะฉะนั้นใครมีแป้งขนมปังใช้แป้งขนมปังได้ คนทุกอย่างให้เข้ากัน เราอาจจะเติมแป้งเพิ่มด้วยซ้ำค่ะ เห็นไหมว่าแป้งมันไอ้นี่เกิน มันเหลวเกินค่ะ จริงๆแล้วแป้งครัวซองเนี่ยมันจะต้องไม่เหลว ใครว่าทำครัวซองยากมันไม่ยากหรอก มันอยู่ที่ขั้นตอน อ่ะ ลืมบอกนะคะ การทำครัวซองเนี่ยจะต้องทำในอ่าห้องหรือในอากาศที่มีความเย็น เย็นเป็นหลัก ประมาณ ยี่สิบห้า องศา สามสิบ องศาทำไม่ได้นะคะ เนยละลาย จะใส่จริงๆจะใส่เพิ่มอีกครึ่งถ้วยตวง ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราจะออกมานวดค่ะ นี่นะคะนวดปกตินวดไปชิวๆเพราะยังไงแป้งมันไม่ติดมืออยู่แล้วแหละมีนาใช้แป้งเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่เนยเนยเนี่ยเราใส่ไปประมาณเอ่อสามสิบห้ากรัมถึงสี่สิบกรัมได้นะคะคือตอนนี้มันยังไม่รวบมันยังไม่ผสมให้เข้ากันดี อ่ะเดี๋ยวมีนาใส่เนยเลย รวบรวบแป้งทั้งหมดให้เข้ากัน เนยเนี่ยสี่สิบกรัมมีนาจะใส่ไปสี่สิบกรัมหรือประมาณสามช้อนโต๊ะแต่ว่าถ้าใคร จะใส่ไปพักสามสิบห้ากรัมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะไม่มีปัญหาเนยรสจืดนะคะ ถ้าใครจะใช้เนยเค็มไม่ต้องใส่เกลือแต่จะบอกว่าข้อควรระวังในการใช้เนยเค็มก็คือครัวซองจะเค็ม เดี๋ยวเราจะนวดค่ะนวดสักประมาณห้านาทีนะให้เนยกับแป้งเนี่ยเขาเข้ากัน เท่านั้นเองมันก็คือการทำขนมปังธรรมดานั่นแหละค่ะแต่ว่ามันรีดเนยอยู่ข้างใน แป้งเนี่ยค่ะใช้ไม่ถึงสามถ้วยตวงครึ่งก็ได้นะใช้ประมาณ สามถ้วยตวงเปล่ากว่าๆอะไรอย่างเงี้ย ได้เหมือนกัน เสร็จแล้วค่ะมีนานวดประมาณ สี่ห้า นาทีแป้งเขาก็จะได้เนียนอย่างนี้นะคะพอได้เนียนแบบนี้เดี๋ยวเราจะพักแป้งค่ะ มีนาก็ปิดไว้แบบนี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวเราหาอะไรคลุมไว้นะคะพักแป้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะในที่ที่อากาศค่อนข้างเย็นนะคะครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า เราจะทำยังไง พักแป้งไว้เสร็จแล้วนะคะทุกๆคนจะเห็นว่าเขาก็อืดขึ้นมาสักขนาดนี้ ก็เปิดเขาขึ้นมาเลย ตัว ทุกคนเห็นความเนียนไหมคะความเนียนจะได้ขนาดนี้นะคะคือถ้าเรานวด ก็จะดีค่ะ เอาที่แสะแสะเขาขึ้นมา ติดมันติด จะโรยแป้งด้วยนะคะจะโรยแป้งนวล กดกดนิดนึงค่ะกดกดแค่นี้เองทำเป็นสี่เหลี่ยมๆแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเอามาวางบนถุงพลาสติกอันนี้นะคะ วางแป้งลงไป เป็นแผ่น ถ้าเป็นแผ่นแค่นี้เองค่ะคือแป้งเนี่ยสิ่งสำคัญคือมันต้องเย็นเพราะฉะนั้นมีนาจะเอาไปแช่เย็น หนึ่งคืน หนึ่งคืนหรือประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงให้แป้งเขามีความเย็นมีความแข็งตัว นะคะ นี่นะคะมีนาจะมีเขียงมีนาจะวางบนเขียงหรือว่าวางบนถาดอะไรก็ได้เอาไปแช่ตู้เย็นค่ะแช่ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะบอกเลยว่าหนึ่งคืนหรือสามชั่วโมงเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูกันง่วงนอนมากแล้ว มาต่อกันนะคะคือแป้งเนี่ยมีนาทิ้งไว้แล้วหนึ่งคืนเอาออกมาจากตู้เย็นนะคะเอาออกมาแล้วประมาณห้านาที กับเนย เนยเนี่ยทำยังไง เนยเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมนะคะ ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากรัม คือใครจะใช้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าก็ได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเอามารีดค่ะ รีดเป็นแผ่น เอาไปแช่ตู้เย็นเหมือนกัน รีดเป็นแผ่นใส่กระดาษไขหรือใส่ถุงพลาสติกก็ได้ เอาไปแช่ตู้เย็น ทิ้งไว้หนึ่งคืน หรือทิ้งไว้ประมาณสามชั่วโมง ตัวแป้งเนี่ยค่ะ ถ้าใครไม่แช่ตู้เย็นข้ามคืนเหมือนมีนานะ ก็แช่ไว้ประมาณสามชั่วโมงได้ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้จะกว้างประมาณสิบห้าเซนคูณสิบแปดเซน เช้าๆเนาะ มารีดครัวซองต่อ โรยแป้งนิดนึงค่ะ เหมือนเดิมละค่ะ เขาจะได้ไม่ติด บางๆ เราจะรีดให้เขากว้างขนาดไหน เดี๋ยวทุกคนดูนะ รีดให้เขากว้างกว่าแผ่นเนยเนี่ยประมาณหนึ่งเท่าตัวค่ะ ข้างๆนะรีดออกมาให้เขากว้างประมาณ หนึ่งเท่าตัวของเนยอะค่ะ ก็คือด้านนี้ประมาณครึ่งเท่าตัว ด้านนี้ประมาณครึ่งเท่าตัว เพื่อที่เราจะได้พับแป้งเขา แต่ส่วนบนเนี่ยค่ะ ออกมาประมาณสักประมาณหนึ่งเซนได้ เนยเนี่ยจริงๆแล้วเราจะใช้เป็นเนยหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมก็ได้นะคะ คือทำไมคุณมีนาไม่มีอะไรตายตัว แหมเราทำกินเองที่บ้านเนาะ แล้วแป้งมันก็เยอะสักขนาดนี้ จะทำสักขนาดไหนก็ได้ มีนาทำเป็นสี่เหลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ตัดให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมเลย เพราะมีนารีดไม่ได้ แป้งที่เหลือเดี๋ยวเอาไปทำแป้งทอด ก็คือ ไม่มีปัญหาค่ะ ไม่ต้องทิ้งนะ เดี๋ยวเอาไปทำแป้งทอด เดี๋ยวเราก็รวบให้เขาเป็นก้อนๆแบบนี้ แล้วก็พักแป้งให้เขาขึ้นเป็นสองเท่า ไอตัวเนี้ยนะ เอาไปทำแป้งทอด เนย เนยนี่ต้องแช่มาเย็นๆเด้อ เอาออกมาค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วเราจะรีบ ปิดเขาค่ะ ปิด ปิดเข้ามาเลยค่ะ ปิดเข้ามาครึ่งหนึ่ง ปิดเข้ามาอีกครึ่งหนึ่ง ให้มันพอดี ให้มันพอดี อ่ะ พอพอดีแบบนี้นะคะ เราก็เอาไม้เนี่ยค่ะ ตรงปลายที่มันเหลือที่ยังไม่มีเนยอ่ะ กดมันลงไปอย่างนี้ คือล็อกเนยมันไว้ ไหนมันอยู่ตรงไหน มองไม่เห็น ล็อกเนยมันไว้ค่ะ รีดให้เขาได้ประมาณสี่สิบนะคะ ความ ความยาวแล้วก็ความกว้างเนี่ย ยี่สิบเซน ค่ะ โรยแป้งไปเยอะๆนะ เพราะว่าถ้าเขาติดเนี่ย เนยเขาจะไหลออกมา แล้วแผ่นแป้งเนี่ยต้องคงความเย็นอยู่นะคะ ถ้าใครแผ่นแป้งไม่คงความเย็นแล้วมีความ มีความนิ่มมากๆอย่างเงี้ย เอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะ แล้วค่อยมารีด ก็ ยังคงความเหลี่ยมนะ ยังให้เป็นเหลี่ยม อ่ะ นี่นะคะ แล้วไอ้ตรงปลายเนี่ยเราก็จะตัด จะตัดทิ้ง เพราะว่าตรงปลายเนี่ยมันไม่มีเนย เราไม่ได้เซียนเนาะ เราเป็นแบบแม่บ้านเนาะ เราก็ต้องทำให้มันแบบ ถูกต้องตาม เขาเรียกว่าอะไรอะ ตามรูปทรง มันจะได้ชื่นใจ ไอ้ตัวที่ตัดเนี่ยค่ะ ไม่ต้องทิ้งค่ะ เดี๋ยวเอาไปทำแป้งทอดอย่างที่บอก เอาไปรวมกับก้อนนู้นเอาไปทำแป้งทอดกัน เรียบร้อยนี่เอาปัดแป้งออกนะ พับแป้งเป็นสามทบ สองทบสิ อย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้ว ครั้งที่หนึ่งนะที่เรารีดนะครั้งที่หนึ่งนะคะ ใครไม่นี่ก็กดกดเอาไว้เนี่ยกดเอาไว้เนี่ยครั้งที่หนึ่งจะได้จำได้เสร็จแล้วเราก็ห่อพลาสติกเหมือนเดิมค่ะห่อพลาสติกเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือแช่ช่องฟรีซเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมง เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวจะเอาแป้งออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ ก็จะเป็นการรีด ครั้งที่สองไข่นี่เดี๋ยวมาทำอาหารเช้าไม่มีอะไรหรอก แป้ง เคาน์เตอร์อุณหภูมิต้องเย็นเท่านั้นนี่คือ นี่คือสิ่งสำคัญการทำครัวซองถ้าแป้งเหลว พื้นไม่เย็นพื้นเคาน์เตอร์ไม่เย็นก็ทำไม่ได้อย่างที่บอกทำห้องแอร์ค่ะ หรือไม่ก็ซื้อกินค่ะแต่ว่าถ้าลองทำได้นะ จะติดใจเพราะจริงๆมันทำไม่ยากหรอกมันทำไม่ยากเลยมันใช้แค่ความเย็นควบคุมอุณหภูมิและ รีดหลายรอบ รีดหลายรอบ เดี๋ยวรีดเหมือนครั้งแรกค่ะค่ะก็ประมาณสี่สิบเซนคูณยี่สิบเซนแล้วก็พับเหมือนเดิม ค่อยๆรีดค่ะค่อยๆรีด แล้วก็โรยแป้งไปด้วยคงความเป็นเหลี่ยมเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วค่ะแค่นี้เองทำให้มันเป็นเหลี่ยม คงความเป็นเหลี่ยม คงความเป็นเหลี่ยม เสร็จแล้วค่ะรีดแล้วก็พับเหมือนเดิมนี่ไงพับพับจริงๆเขาจะมีแบบพับ single double single อะไรพวกนี้ไม่ค่ะไม่เกิลไม่อะไรแล้วค่ะเอาเท่านี้ละค่ะเราทำเองเรากินเองเสร็จแล้วเราก็ห่อพลาสติกเหมือนเดิมค่ะเอามาวางไว้เหมือนเดิม เหมือนเดิมค่ะช่อง freeze ครึ่งชั่วโมงหรือให้แป้งเขาแข็งตัวแต่ว่าถ้าตู้เย็นเนี่ยค่ะประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งคือแล้วแต่เลยโอ้นี่ครั้งที่สองนะรีดครั้งที่สองกดมันเผื่อลืม เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะมีนาจะเอาไปแช่ช่องฟรีซครึ่งชั่วโมง ครั้งที่สามนะคะเอาไปแช่ช่องฟรีซมาประมาณครึ่งชั่วโมงโรยแป้งเหมือนเดิมค่ะต้องโรยนะคะโรยบางๆนั่นแหละไม่ได้โรยหนา เดี๋ยวแป้งเขาจะติด มีนาก็เอาแป้งออกมาค่ะครั้งที่สามแล้วนะคะ เราก็มารีดเหมือนเดิมแล้วก็พับเหมือนเดิมจะทำแค่สามรอบพอใครจะทำสี่ห้ารอบก็แล้วแต่แต่ว่าจะทำแค่สามรอบเนี่ยแป้งก็ยังแข็งอยู่เดี๋ยวพักไว้อีกสักแป๊บนึงค่ะสักประมาณสองนาทีอ่ะ คือตอนนี้มันมันกดไม่ได้ไงเนี่ยเห็นไหมคะว่ามันกดไม่ได้ รออีกสักสองนาทีอะค่ะให้แป้งเขาคลายตัวนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยมากดกัน
รีดนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มรีดเหมือนเดิมค่ะ พื้นนะคะ พื้นที่รีดก็ต้องเย็น อุณหภูมิห้องก็ต้องเย็นนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า องศาถึง ยี่สิบเจ็ด องศา คือแล้วแต่เลย แต่เนยกับแป้งเนี่ยต้องเย็น อันนี้คือสิ่งสำคัญในการทำ เนยเนี่ยมีนาลืมบอก ปกติมีนาใช้เนยธรรมดาค่ะ เนยของตุรกี แต่ว่าถ้าใครหาเป็นเนย dry butter ได้นะคะ เนยที่ใช้สำหรับทำแป้งพายอะค่ะ หาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปราคาอาจจะค่อนข้างสูง แต่ว่าเขาจะรีดง่าย แล้วพอขนมปังเนี่ยค่ะ ออกมาเขาก็จะนุ่ม ก็นุ่มอะค่ะ เนยปกติก็จะมีความนุ่มอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าใครหา dry butter ได้นะ ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปก็ใช้ตัวนั้นได้เลยค่ะ หรือไม่ก็ใช้เป็นเนยเทียมได้เลยนะคะ ค่อยๆรีดค่ะ สี่สิบ เซนคูณยี่สิบ เซนเหมือนเดิม แล้วเราก็ยังคงความเป็นเหลี่ยมเอาไว้นะ ตีเป็นเหลี่ยมเอาไว้ แป้งเนี่ยค่ะ สามารถโรยได้เรื่อยๆ อย่าให้เขาติดโต๊ะ แล้วเราก็พับค่ะ พับเหมือนเดิมค่ะ พับสามทบเท่านั้นเอง ใครที่จะรีดให้ยาวกว่านั้นก็ได้แล้วแต่ตามความพอใจ หลังจากนั้นนี่คือรีดครั้งสุดท้ายของมีนาแล้วนะ มีนาจะเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนขึ้นรูปนะคะ อย่างน้อย สอง ชั่วโมง แต่ว่ามีนาจะเอาไปแช่ สาม ชั่วโมงเพื่อความชัวร์ บอกเลยว่าการทำครัวซองมันง่ายมาก เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ ว่าหลังจากแช่ตู้เย็นแล้วจะทำยังไงต่อ
เดี๋ยวเอาส้มมาให้ลูกชายก่อนแล้วเดี๋ยวมาทำครัวซองกันต่อ ครบเวลาแล้วค่ะ แช่ไว้ประมาณสาม สามชั่วโมง แป้งเขาก็จะเริ่มเย็น จริงๆแช่ไว้นานกว่านี้ก็ได้นะ ได้กินสักทีถูกป่ะ ยัง ยังไม่ได้กิน คราวหน้าจะทำเยอะๆ ถ้าคราวนี้สำเร็จนะ สำเร็จไปรอบนึงแล้วค่ะ แต่ว่าอยากจะให้ชัวร์ ให้ชัวร์ แป้งเย็นค่ะ ไม่พูดมาก รีดเลย เดี๋ยวแป้งจะหายเย็น รีดให้มีความกว้างนะคะ ความกว้างประมาณ ยี่สิบหก เซน ความยาวเนี่ยเอาเต็มแม็กไปเลย ความยาวเนี่ยค่ะ อยู่ที่ความหนาของ ของไอ้นี่ ความหนาของแป้ง ความหนามีนาจะให้หนาประมาณ สามจุดห้า มิล นี่เป็นไง แน่นไหม ความรู้มันแน่น งวดนี้ต้องมีความรู้มาแน่นค่ะ ไม่ได้เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าขนมปังของเขาอะมีที่มาที่ไปมีชาติตระกูลนะคะ เราจะมามั่วไม่ได้ <laughs> จะมามั่วไม่ได้ แต่ว่าเราอาจจะมั่วในการรีดการเอ่อไอ้นี่ได้ แต่ว่าขนาดอะไรพวกเนี้ย ขอนิดนึง ไหนๆก็เสียเวลาทำแล้ว ทำให้มันดีไปเลย คือความยาวเนี่ยมีนาไม่ได้กะขนาดมีนาเอาความหนาของแป้งเนี่ยค่ะความหนาเนี่ยเขาจะหนาประมาณ สามจุดห้า มิลลิเมตรนะคะแล้วก็ความกว้างเนี่ยจะประมาณยี่สิบหกเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ตัวขอบตัวนี้นะคะสามมิลนะคะสามมิลครึ่ง เสร็จแล้วความกว้างเนี่ยค่ะความกว้างเนี่ยยี่สิบหกเซนดูนะ เห็นไหมคะยี่สิบหกเซน ยี่สิบหกเซน ความยาวเท่าไหร่มีนาบอกไม่ได้เพราะมีนากะเอาแค่ความหนาสาม สามมิลครึ่งเท่านั้นเองแล้วมีนาจะกะความกว้างเนี่ยค่ะ แปดเซนแปดเซนนะคะแปดเซน แปดเซนเสร็จแล้วเราก็ตัดเป็นสามเหลี่ยม ทุกคนเข้าใจใช่ไหม
ตายแล้วมาตกม้าตายตอนสุดท้าย มีนาลืมกดถ่ายวิดีโอตอนม้วนครัวซองค่ะ นี่เรื่องจริงขอโทษด้วยนะคะ ก็คือพอเราตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมเสร็จใช่ไหมเราก็เอาปลายที่มันกว้างสุดเนี่ยค่ะม้วนเข้าไปเลยค่ะ จนถึงปลายที่เรียวเล็กสุด เสร็จแล้วเอามาวางบนถาดที่รองด้วยกระดาษไข เราจะพักแป้งค่ะ พักแป้งไว้ในที่อากาศเย็น คืออุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้า ถึงประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเท่านั้นนะคะจะพักไว้ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง พักในที่อากาศร้อนไม่ได้นะคะ บอกเลย อันนี้คือสำคัญที่สุดในโลกเลยสำหรับการทำครัวซอง
เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะ มีนาพักแป้งอยู่เจ็ดชั่วโมงค่ะ หกชั่วโมงครึ่งถึงเจ็ดชั่วโมง ในอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสาม องศานะคะ อุณหภูมิห้องปกติ ถ้าใครอยู่ห้องแอร์ การุณาพักในห้องแอร์ได้เลย นี่คือเหตุผลทำไมครัวซองเขาถึงได้เป็นโพรง มีนาเอาออกไปบางส่วนนะคะ หนึ่งเอาไปแช่ช่องแข็ง เดี๋ยวจะลองให้เลย เดี๋ยวจะมีคนถามแช่ตู้เย็นได้ไหมคะ สองเอาไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดา เดี๋ยวมาอบให้พรุ่งนี้นะคะ อุ่นเตาอบที่ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ไฟบนล่างเปิดพัดลม ถ้าใครไม่มีพัดลมไม่ต้องเปิด เดี๋ยวเราทาไข่แดงผสมนมนะคะ อย่าลืมนะอุ่นเตาอบแล้วนะคะ ที่ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มีนาใช้ไฟบนล่างแล้วก็เปิดพัดลมด้วยนะคะ ถ้าเตาใครเปิดพัดลมไม่ได้ไม่ต้องเปิด มีนาจะบอกนะสิ่งสำคัญของครัวซองเลยเท่าที่ลองมาสองรอบนะคะ หนึ่งคือต้องพักแป้ง พักแป้งก่อนอบให้เขาขึ้นเป็นสองเท่าค่ะ ถ้าเขาไม่ขึ้นเป็นสองเท่า ข้างในเขาจะเป็นไต มีนาลองอบให้ดูแล้วนะ แบบที่เป็นไตอ่ะ แบบไม่รอให้เขาขึ้นเป็นสองเท่าอะค่ะ สองคืออุณหภูมิ อุณหภูมิต้องเย็นค่ะ ทำห้องแอร์ค่ะ คือต้องห้องแอร์ประมาณ ยี่สิบห้า องศาจะดีมาก พักแป้งก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาจะดีมาก มีเสียงน้องหมา อบโลด อบแล้วนะคะ ไฟอันนี้คือมีนาอบธรรมดานะไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศาไฟบนล่างนะคะเปิดพัดลมอบประมาณ เก้านาทีเก้านาทีเสร็จแล้วปิดไฟค่ะปิดไฟล่างเปิดแต่ไฟบนตอนนี้เปิดไฟบนเผาให้เปลือกเขาเนี่ยค่ะเป็นสีที่เราต้องการอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีก็เสร็จเรียบร้อย
ผ่าให้ดูแล้วนะคะ ข้างในอย่างที่บอกเคล็ดลับคือต้องพักแป้งค่ะ จะนานขนาดไหนก็ต้องพักไม่อย่างนั้นจะไม่เป็นโพรงแบบนี้นะคะ
ครัวซองค่ะมีสองตัวมีนาลองอบแบบสองแบบนะคะจะบอกว่าตัวนี้ก็คือไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศาไฟบนล่าง มีเสียงน้องหมาด้วยไฟบนล่างนะคะไม่เปิดพัดลม สีจะได้เป็นแบบนี้ค่ะคือบางครั้งสีเขาจะน้ำตาลไม่สม่ำเสมอ นะคะสีน้ำตาลจะไม่สม่ำเสมอแต่ว่าความฟูเนี่ยค่อนข้างได้เลยมีนาพักแป้งไว้ประมาณหกชั่วโมงนะตัวนี้หกชั่วโมงครึ่งส่วนตัวนี้นะคะตัวนี้จะใส่ช็อกโกแลตค่ะ เดี๋ยวจะผ่าให้ดูข้างในว่าอบแบบเปิดพัดลมกับไม่เปิดพัดลมเนี่ยต่างกันยังไง ในความคิดมีนานะคะคือถ้าอบแบบเปิดพัดลมเนี่ยนะเขาจะสวยกว่าเนี่ยค่ะเขาจะแตกเป็นชั้นสวยกว่าไฟเท่ากันค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ อบประมาณ เก้านาทีเสร็จแล้วอบไฟบนล่างเก้านาทีนะคะเปิดพัดลมเสร็จแล้วปิดไฟล่างค่ะเปิดแต่ไฟบนต่อให้ผิวเขาเนี่ยเหลืองเป็นที่เราพอใจถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยข้างล่างก็จะสุกกำลังดี มันนิ่มอ่ะ แล้วมีดมีน้ำไม่คม กรอบนอกนุ่มใน กรอบนอกนุ่มในค่ะ ป๊าด อ่ะรู้แล้วจับเทคนิคได้แหละ เดี๋ยวจะมีอะไรให้ดูเต้เน่ <laughs> ขอโทษนะคะมาค่ะถ่ายวิดีโออยู่อ้าว นี่ค่ะ อันนี้คือแบบเปิดพัดลมคือเนื้อก็ไม่ได้ต่างกันนี่คือแบบเปิดพัดลมนะอบแบบเปิดพัดลมกับ อบแบบไม่เปิดพัดลม อ่ะ เนื้อเขาไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่
เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูแบบแช่ตู้เย็นกันดีกว่านะคะ ว่าแช่ช่องฟรีซกับช่องธรรมดา
ดูนะคะ อันนี้คืออันนี้นะอันนี้นะ อันนี้นะคะคือแบบที่มีนาเอาไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาค่ะ ข้ามคืนเอาไว้ นะ ก็คือแช่แรปพลาสติกไว้นั่นแหละ แล้วก็แช่ตู้เย็นเผื่อใครจะทำนะคะ แล้วก็เอาออกมาอบตอนเช้าได้เลย แต่ว่าก่อนที่มีนาจะเอาเข้าตู้เย็นเนี่ย มีนาพักก่อนล่วงหน้านะ ประมาณห้าชั่วโมง พักแป้งก่อน เสร็จแล้วมีนาก็เอาเขาเนี่ยเอาไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดา พอเอาออกมานะคะ เราก็ทิ้งไว้ให้เขาคลายความเย็นนะคะ ประมาณสองชั่วโมง แล้วก็อบจะได้เป็นแบบนี้ นี่คือแบบที่แช่ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือทำเสร็จแล้วนะคะ มีนาเอาไปแช่ช่องแข็งเลย ช่องฟรีซเลย เอาไปแช่ช่องฟรีซเลย พอเราจะทำใช่ไหมเราออกมาค่ะ ข้างนอกพักไว้ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้แป้งเขาคลายตัวนะคะ แล้วก็ให้แป้งเขาขึ้นฟูหน่อยหนึ่ง หรือใครจะรอให้เขาขึ้นฟูก่อนก็ได้ สักประมาณ เอ่อ สองชั่วโมง เสร็จแล้วค่อยเอาไปแช่ช่องแข็งก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ เนื้อในเหรอคะ เดี๋ยวขอตัด เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะ เอาค่ะ เนื้อใน อันนี้คือของที่แช่ตู้เย็นธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ หนึ่งคืนแล้วเอามาอบตอนเช้านะคะ ก็คืออย่างที่บอก ส่วนตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือช่องฟรีซ มีนาว่านะ ทำเสร็จแล้วแช่ช่องฟรีซไว้เลยค่ะ พอจะกินใช่ไหม สมมติมีแขกอะไรเงี้ย พอจะกิน เอาออกมาตอนกลางคืนเลยค่ะ ออกมาจากช่องแข็งนะตอนกลางคืนเลย แล้วก็พักแป้งไว้เลยค่ะ พักแป้งไว้ทั้งคืนอย่างเงี้ย เขาก็ขึ้นพอดี เสร็จแล้วก็เอามาอบ เนื้อก็จะได้อย่างนี้ค่ะ บอกเลยว่าไม่ค่อยแตกต่างนะ ไม่แตกต่างเลย ค่ะ อันบนสุดนี่คือพักแป้งแล้วอบเลย จะได้แบบนี้
ไปแล้วนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ